วันนี้นะครับเริ่มกันในเรื่องเกี่ยวกับการจับกุมปัญหายาเสพติดนะครับทหารพรานกองกำลังผาเมืองก็ได้ปะทะกับขบวนลำเลียงยาเสพติดบริเวณชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ยึดยาบ้ากว่า 4 ล้านเม็ดครับและเคตามีน 26 กิโลกรัม โดยบรรจุในถุงชาคาดว่าเป็นของกลุ่มว้าเหนือครับ กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมืองได้จัดกำลังพลลาดตระเวนและทำการซุ่มโจมตีบริเวณป่าละเมาะบ้านปู่หมื่นตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พบบุคคลต้องสงสัย 3 คนนะครับพร้อมอาวุธคาดว่าเป็นส่วนล่วงหน้าคุ้มกันคาราวานยาเสพติดเดินเท้าข้ามชายแดนเข้ามาในพื้นที่เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวก็ได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จึงเกิดการปะทะกันนานกว่า 5 นาทีนะครับจนกลุ่มคนร้ายวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าหลังเสียงปืนสงบตรวจสอบฝ่ายเราปลอดภัยส่วนกลุ่มคนร้ายก็ได้ล่าถอยพร้อมตรวจสอบพื้นที่โดยรอบพบเป้ดัดแปลงจำนวน 32 ใบ ตามทางเดินไหลเขานะครับภายในก็บรรจุยาบ้าจำนวน 4,226,000 เม็ดเคตามีนอีก 26 ถุงบรรจุในถุงชาน้ำหนักรวม 26 กิโลกรัมระเบิดขว้างจำนวน 1 ลูกมือถือและวิทยุสื่อสารส่วนคนร้ายก็คาดว่าน่าจะเป็นคาราวานใหญ่ดูได้จากจำนวนเป้ที่ยึดนะครับน่าจะมีมากกว่า 10 คนขึ้นไปครับ
ทางด้านของพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองค่ะท่านก็ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะคะระบุว่ายาเสพติดน่าจะเป็นของกลุ่มว้าทางตอนเหนือและอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางของกลางว่าจะนำไปพักที่ใดเพื่อขยายผลผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ